50ครับ
กองละ50อ๋อโคตรใหญ่อะเอาใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าหน้าพี่เดียว เออไอเฮมา
เอาพี่เอาไหนครับแตง
เอาอันไหนก็ได้พี่เลือกให้เลยค่ะพี่เลือกอันไหนหนูก็เอาอันนั้นค่ะ
อันไหนที่สวยก็เอาไปหน่อย
ใช่ นะดูยอดยังสดๆอยู่เลยนะคะ พี่เรียกปลาทองนี้ภาษาที่เรียกว่าอะไรคะ ถึงจ่ะ ฮะ ถึงจ่ะ ถึงจ่ะ ถึง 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 ถึงจะถึง ผึงจ่ะ ผงจ่ะ ผึงมูจ่ะโอเค ผึง
นี่เข้าลืมผัว
เอาจริงเหรออันนี้เขาลืมผัวเหรอคะ
น่าใช่ไหม
เอ้ยนะรู้ได้ไงอ่ะกินบ่อยหรือเปล่า
ไม่เคยกินค่ะเคยเห็น
ข้าวลืมผัว
อ่ะอยากได้ก็ซื้อไปถุง
ได้
อ๋อเป็นพระที่ตุ๊เจ้าเขาฝากขาย
อันนี้ พระคุม อันนี้พระรอบ
นี่
อันนี้พระรอบ
พระรอด
อืม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพีชอยู่ที่ตลาดมูเซอร์นะคะ พอดีว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูฝนแล้วก็อยากกินหน่อมากนะคะ คือแถวเนี้ยทุกฤดูฝนอ่ะเขาจะมีแตงของคนมูเซอร์นะคะ แตงมงแตงแมวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหน่อด้วยนะคะ คือเมื่อกี้ผ่านมาหน่อเยอะมากเป็นตามทางเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาขายหน่ออะไรกันบ้างคุณน้าอยากกินหน่ออะไรคะ
เร็วๆ
ระวังนะ นี่
ถาม
ปลาได้นี่ไงมีแตงด้วย
ถามสิว่าหน่ออะไร
มาแต่อ๋อมาแต่
อันนี้หน่ออะไรคะพี่
อันนี้หนอในดีครับ
หน่อในดิน
เขาเรียกว่าหน่อเปาะ
หน่อเปาะ
ครับ
อ๋อภาษาอะไรคะพี่
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยเรียกว่าหน่อเปาะเหรออ๋อภาษาไทยเรียกหน่อเปาะเหรอ
ใช่หน่อไม้ไง
อ๋อหน่อไม้ <laughs> แล้วแตงนี่ขายยังไงคะพี่
อันนี้แตงโลละ20 บาทครับน้องเอาเดี๋ยวพี่ทำให้
โลสิ โอเคค่ะพี่เดี๋ยวน้องเอาไหมเดี๋ยวพี่ทำให้เอา1 โลค่ะพี่ <laughs> หมดแล้ว แล้วก็หน่อนี่ขายยังไงคะพี่
เอาได้มาทุกคนที่หัวดิ กอละ50ครับ
เอาละ50อ๋อโคตรใหญ่อะเอาใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าหน้าพี่เดียว เออไอเฮมา
เอาพี่เอาไหนครับแตง
เอาอันไหนก็ได้พี่เลือกให้เลยค่ะพี่เลือกอันไหนหนูก็เอาอันนั้นค่ะ
อันไหนที่สวยก็เอาไปหน่อย
ใช่ นะ
โอ้โห
นี่ก็จะ กองอันนี้ก็กองละ50ใช่ไหมพี่ค่ะ
ใช่50หมดเลย
50หมดเลย
อันนี้2 โลครับ40
โอเคค่ะ ถ้ามันมีกองอย่างนี้น้าเอากองไหนดีเราเอากองนึงแล้วเราไปแบ่งกัน
40
เพราะว่ายังไงก็กินหมดโอ้น้ำนี่เขาใหญ่อะ
ไม่เอา
ถ้าเอาไปคนเดียวก็กินไม่หมดเลยครับนี่มันใหญ่
ใหญ่มาก ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
เอากองไหนดีนะถ้ามันใหญ่นี่มันหวานไหมพี่
หวานครับ
จะเล็กจะใหญ่มันก็หวานเหมือนกัน
แต่ถ้าหวานนี่เล็กมันก็มาหวานกว่าครับ
จะหวานกว่าใช่ไหมงั้นเอาอันเล็กกอง
ได้ได้
น่ารักเลยนะเป็นแบบหน่อ เออน่ารักเลยก็น่ารักแต่ใหญ่นี่คือใหญ่มากจริง พี่นัวทอดไหม
ใหญ่ไม่เอา
เอาตัวนี้เนาะ
ใหญ่เกิน
ใช่ เอากองนี้ค่ะ
กิน กินไม่ได้ <laughs> ใหญ่เกิน
ใหญ่ ว่าร้านอะไรคะพี่อะโวคาโดเหรอคะ
ใช่อะโวคาโดครับ
ปลูกเองหรือเปล่าคะพี่
ปลูกเองครับอันนี้ใส่น้ำผึ้งครับ
สายน้ำผึ้งอะโวคาโดสายน้ำผึ้ง
ครับ
พี่หน่อภาษาพี่นี่เรียกว่าอะไรคะ
วาปอครับ
ฮะ
วาโป
หวากอ
ครับ
หวากอแล้วถ้าแตงนะคะ
อาแพ
อาแพะ
ครับ
หวากออาแพะ ได้ไหมพี่สำเนียง
ได้เลยครับ
<laughs> ฝากไว้ที่ร้านพี่ก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวเดินลงมาเอาค่ะ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าข้างบนมีอะไรอีกนะคะ
งาชิบะ
ถ้าอันนี้ค่ะ
อาแพองชิบะโอ้ยงาชิบะกอชิบะ
นาแพออชิบะแปลว่านาแพ40 บาท
ใช่
<laughs>
<laughs> ชอบใจ
ใช่ใช่ ก็สิบะชิบะก็เท่าไหร่
คุณป้าหัวเราะอะ
เดี๋ยวหนูลงมาเอาตังทอนด้วยพี่ค่ะ
ได้ครับเลย
อืมดู
เออได้เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันค่ะว่าเขาขายอะไรอีก
เอาตาทองไปกับเขาทั้งนั้นเผื่อจะได้ซื้อของครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อืม
ชิบะชิมาเนะ
ชิบะ ก็ชิบะเกเว อืมอาชิบะก็ชิบะ
เกาชิบะหนอเว หมดได้แล้วหมดได้แล้ว
อย่าลืมมากกว่านี้ก็มาเป็นนี่นี่เป็นสะใภ้นี่
จะดีเหรอ เออพี่เขาว่าอะไรนะ
อะไรครับ
อย่ารู้ภาษามากกว่านี้ก็มาเป็นสะใภ้นี่
ถามแม่เขาก่อน
<laughs>
มีลูกมีเมียแล้วครับ
โอ้ ไม่รู้
ไม่ใช่หมายถึงเผ่านี้แต่ว่าหลายคนไม่ใช่หมายถึงคนนี้
อ๋อ
อ๋อ
ก็มันเป็นสะใภ้ชนเผ่านี้นะหมายถึง
อ่า
อ๋อใช่ใช่
ไปต่อร้านอื่น
มีลูกมีเมียแล้ว
ร้านอื่นเขาก็ขายหน่อไม้กันแบบนี้นะคะโอ้ใหญ่มากใช่
โอ้ย ใส่กัน
โอ้ยนี่เป็นหน่อแบบนี้คือสดมากนะคะเขาไปหามาแบบสดๆเลย พี่ชอบมากดีดูสิ โอ้โหหน่อแม่ฮ่องสอนนี่ใหญ่จริงๆนะคะ ดูสิคะ
อันนี้ขายยังไงคะกล้วยเนี่ย
หวีละ 30เป็นกล้วยอะไรอะ
30
กล้วยน้ำว้าเหรอคะ
กล้วยอะไรคะ
มีฟักทองด้วยคุณน้าเอาไหม
กล้วยอะบะเช
<laughs> เขาต้องตะโกนถามว่าเป็นกล้วยอะไรอะ
อืม
ใช่กล้วยหอม
กล้วยส้ม
กล้วยส้มอ๋อ อันนี้แตงลายเหรอคะเนี่ยน่าจะได้แตงลายไม่ใช่เหรอ
อุ้ยอันนี้มันขึ้นแล้วนี่
อืมอันนี้ขิง
อืม ซื้อขิง
อยากได้ขิงเหรอ
ขายยังไงคะเนี่ย
50 กิโลละ50กิโลละ50
50 เอาครึ่งโลได้ไหม
อ้าวได้ขิงมาแล้วค่ะครึ่งโล ขิงภาษาพี่นี่เรียกว่าอะไรคะ
สุปี
ชูปี้
เขาบอกให้ไปสะใภ้
เรียกว่าชูปี <laughs> นะอันนี้เป็นพริกอะไรคะพี่
พริกค่ะพริกดอย
พริกดอยนี่นะพริกดอยจะเป็นอย่างเงี้ยเม็ดมันจะใหญ่ๆอย่างเงี้ย
มันจะใหญ่ เนาะ
ดูสิใช่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้มันเผ็ดไหมคะ พริกดอยเหรอคะ เขาขายถุงเท่าไหร่10 บาทเองอะ ก็เหมือนกัน
50 บาท
ฮะ
ห้า
ทั้งหมดนี้50 บาทมี6 กอ 50ก็มีนะ อยากได้อะไรไหม อยากได้อะไรหรือเปล่า ไปดูก่อนเหรอ
อืม
นี่ไง เอาไว้เขาได้แล้วมัน มะเขือส้มมะเขือส้มลูกเล็กอ่ะ
เอาไหม
ถุง10 บาทเองค่ะมะเขือส้ม
ถึง 10 ค่ะ ไม่รู้ทำอะไร
โลละ40
3 โล 100มะเขือมะเขือเทศป่ะ <laughs> อะโวคาโดถ้าเขามีหน่อทุกร้านเลยนะ มาเกียมาเกีย
ที่บ้านมีอยู่
มีอยู่ใช่ไหม พริกแห้ง
เอาไหมพี่ให้
พี่มีอยู่นะที่บ้าน
มีหลายอย่างเลยนะ
ใช่มันเป็นพริกแห้งต่างกันยังไงเนี่ย อันนี้พริกแห้งอะไรคะพี่ ถ้าเม็ดใหญ่อย่างนี้เป็นพริกแห้งอะไร
อ๋อนี่เป็นพริกฮอตค่ะ
พริกฮอตถ้านี่เป็นพริก
อันนี้พริกกะเหรี่ยง
พี่กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงอ๋อ นี่ถุงเท่าไหร่คะ
50
50
50
มียอดฟักทองด้วยอ่ะ
เอาไหม
ที่บ้านก็มีอยู่นะ
เอายอดฟักทองไหม
<laughs> พริกกะเหรี่ยงก็เราก็มีอยู่นะ
ฟักทอง
ฟักทองเอาไปทำอะไรกิน
ยอดฟักทอง มาละ10 บาท
เอาไหม
เอาไหมคะ
อ่ะเอาสักมากก็ได้ค่ะพี่ มันยังสดๆอยู่เลยเนาะ น่ากินมากดูยอดยังสดๆอยู่เลยนะคะ ยอดฟักทองนี้ภาษาที่เรียกว่าอะไรคะ
ถุงจ้ะ
ฮะ
ถุงจ้ะ
ถึงจะ
ถุง
ถึง
ถุง
ถึง
ถือได้ถุง
ผึงจะ
ค่ะถุงจ้ะ
ผึงมือจะโอเค
ค่ะถุงจ้ะ
ผึงมือจะเนี่ยเรามาซื้อของเราก็ต้องเรียนรู้ภาษานะคะพี่ๆแลกเปลี่ยนกัน
ก็บอกให้ไปเป็นลูกสะใภ้เนี่ย
ผึงมือจะเป็นภาษาของมูเซอร์เหรอคะ
ค่ะมูเซอดำ
มูเซอร์ดำนะคะผึงมือจะ
ค่ะถุงจ้ะ
ถ้าเป็นภาษาเราล่ะเรียกว่าอะไรก็ฟักทองนะ ไอเฮ็ดอะ
เลเฮแปล
ฮะ
เลเฮแปล
เลเฮแปะภาษาหนูเลเฮแปะนะคะพี่กระเรงแดง ผึงจะกับเลเฮแปะเนี่ยผึงมือจะ ได้ของไม่พอได้ภาษาคุ้มกับ10 บาทเลยค่ะ นี่เขาก็เป็นหน่อเป็นอะไรเหมือนกันเนาะ
หน่อเหมือนกัน
ใช่ เยอะแยะเลยแล้วคงไปถึงนี่เนาะ
ฮะ
เราไปแวะดูฝั่งนู้นก็กลับ ยังไม่ได้ไปเอาหน่อพี่ๆเขาเลยเหมือนกัน อ๋อแตงใช่ไหมนี่แตงอะไรค่ะ
อันนี้เตือนไทยลูกเตือนไทย
คุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณลุงจำหนูได้ไหมคะ
จำไม่ได้
ยังไม่
ไหนฮะ
เอาที่คุณลุงเป่าเพลงให้หนูฟังอ่ะ
อ๋อ
ที่เป่าแคนวันนั้นค่ะ
เออมีห้าอยู่เนี่ย
เอายังมีอยู่เหรอคะ
มีอยู่
วันนี้อยากฟังอีกได้ไหมคะ
นี่เหรอ วันนี้ไม่ได้ล้างไว้หลายวันแล้ววันนี้โควิดนี่เพราะเขาลืมไว้ที่นี่ไม่
อ๋อ อ๋อ
ได้ ทำความสะอาด
ค่ะเสียดายมากเลย
เออเสียดายมาก
มารอบนี้ไม่ได้ฟังเพลงละ
พี่อันนี้เป็นสามหกอ่ะ
อะไรนะ
เออ
พระ
อุ้ยสวยมากเลยอันนี้เป็นแบบเป็นแหวนใช่ไหมคะ
อืม
โอ้นี่เป็นของ
อืม
อันนี้
ขลังเนาะ
ทองเหลือเนาะ
ค่ะทองเหลือ
ทองเหลือง
ทองเหลือ
เขาอันนี้ทำมาจากพม่า
เป็นสี
อาละร้อยเดิมเลย
อ๋อ อันละ 100
ร้อยเดียว
อืม
ไปซื้อเร่งมั้งอันนี้
ถ้าบ้านเขานี่เขาไม่ทาหรอกทาวูมอย่างเดียว
สวยนะ
เออใช่
อืม
อันละร้อยเอง
เอออันนี้พลอยนี่ พลอยจริง อาที่วูมนี่ไม่ใช่
อ๋อพลอยจริงแต่ว่าเป็นแหวนทองเหลืองเขาทำมาจากพม่า
อืม เออแหวนทองเหลือ
วงละร้อยเหรอคะ
วงละ100
ค่ะกูละร้อย
คุณลุงสบายดีไหมคะ
สบายดีแต่ไม่ค่อยมีเงินโควิดนี่เนาะ
ค่ะเนอะ <laughs>
<laughs> ไม่ได้ทำงานล่ะ
ค่ะก็ว่าผ่านไปผ่านมาไม่ค่อยได้เจอกันเลย
อืม หลานพ่อเฒ่าก็เขาไปเรียนหนังสือหลายคน
โควิดไม่มีเงินนะ
อ๋อไปเรียนหนังสือ
อืม
ช่วงโควิดไม่มีเงินนะ
ในเมืองกัน
อืมช่วงโควิดไม่มีเงิน
<laughs> ใช่ ช่วงโควิดไม่มีเงิน
แต่เอาใจหมด
ยังดีใจที่จำกันได้ <chuckles>
เอาที่แก่ดิ
มันดมมันรู้ยังไงว่ามันหอมเนี่ยมันดมเอาอย่างนี้เหรอถึงจะรู้ว่าอร่อยต้องดมเหรอคะ
อืม ดูหอม จะรู้จัก
อ๋อ
ลองหอใช่ไหม
ดมเอา นะ
อืมถ้าหอมแล้วก็สุก
ฮะ
ถ้าเกิดอยากรู้ว่ามันจะหอมไม่หอมนี่ดมยังไงคะลุง
อืม อืมอืม
อ๋อต้องดมเอา
อืม
พิสูจน์กลิ่น
อืมกิน
เออใช่กลิ่นมันออกมาจริงๆด้วย
อืม
อืมหอมจริง
หนูเอาแบบที่มันหอมๆนะ
อืมนั่นน่ะหอมหมดแล้วค่ะ
หอมหมดแล้วค่ะ
<laughs>
อืม
ได้ยินไหมคะ
ถ้าไม่หอมเลยหนูเอากลับมาคืนนะ
จ้ะเอาสามลูกเนาะ
เอาค่ะ
<laughs>
เอาสองลูกใช่ไหมคะ
คนละลูกเนาะ
คนละลูกมือไม่กิน
เอาสามลูกไหม
ฮะ
เอาสามลูกไหม
สามลูกเท่าไหร่
สามลูกนี่
10 บาท
<laughs> อันนี้5 โล5 โลนี่โลที่ห้าเนี่ยพี่ได้ไหม
โล 15
เออ
โล15 5 โล
ที่ห้าเนาะ
โล 15ใช่
อืม
เออมันก็หอมอยู่
อืมอันนี้ก็หอมอันนี้เอาไทเกนเนาะ
อันนี้เป็นอะไรเคี่ยวอะไรคะคุณลุง
อันนี้เคี่ยวหมูป่า
เคี่ยวหมูป่า
อันนี้ที่ห้า
โอ้ เอาไว้ป้องกันภัยเหรอคะอันนี้
อืม อันนี้สามลูกนี่110 บาท
3ลูก 110
สามลูก110 บาท
อืม
จะกินหมดเหรอคนเดียว <chuckles>
หนูกินไม่หมด
เอาสักสองลูกก็พอ
สองลูกพอ
อืมสองลูกก็พอค่ะคุณลุงเรียกมาสองลูก เนี่ยวันนี้เสียดายว่าจะให้ฟัง
เอาที่หอมหอม
เสียงแคนเนาะ
ถ้าไม่หอมเนี่ยเดี๋ยวหนูมาคืน
เออ ถ้าไม่อร่อยเอามาคืนนะ
ถ้าไม่อร่อยมาคืน
เอามาเอาแต่เปลือกใช่ไหม
<chuckles>
<laughs>
โอเคได้ไปสองลูกนะคะโล 15สองลูก
อืม อันนี้ก็จะมีงา
ชิ้นที่5 บาท
ใช่
งาขาว
อืม
นี่ข้าวลืมผัว
อ๋อจริงเหรออันนี้เขาลืม
งานนี้เข้าลืมผัว
น่า
ผัวเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ไหม
เอ้ยนะรู้ได้ไงอ่ะกินบ่อยหรือเปล่า
ถ้าอันนี้งาดำ
<laughs>
ไม่เคยกินค่ะเคยเห็น
ข้าวลืมผัว
เนี่ย
อ่ะอยากได้ก็ซื้อไปถุง
<chuckles> โอเคเท่าไหร่คะ
เนี่ยลูกผ้าเก่านี่อยู่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อนี่เรียกเก่าๆอยู่ตรงนี้นะ
อันนี้ไทยใหญ่เนาะ
อันนี้ไทยใหญ่
อันนี้ไทยใหญ่อันนี้ของ
อืม
ไทย
อ๋อ
อันนี้
เป็นพระรุ่นเก่า
นุ่งเก่า
หาดูยากมาก
หาดูยากอันนี้อันละ100ไม่ได้
อันละร้อยหมดเลย
ถ้าอันนี้เนี่ย600
อันนี้เหรียญ5นี่คือเหรียญ5สมัยไหนล่ะคะ
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เขาตู้ใส่
อ๋อ
เขาตะกี้ขายขอตู้ใส่
อ๋อ
อ๋อหนูนึกว่าเหรียญ5สมัยก่อนอันนี้แหวนทองเหลืองใช่ไหม
อืม
มันก็เป็นพลอยแท้ แต่ว่าเป็นทองเหลืองเฮ้ยอันนี้เป็นเงิน
ฟอยนี่ฟอยแท้เนี่ย
นี่เป็นเงินอะไรอะนะรูปีเหรอ เป็นรุ่นเก่าป่ะ
อืมใช่
เออเนาะ
เป็นเขาเหลือ
เป็นทองเหลือง
แต่ไม่โลภไม่เสียจะนำไม่ได้
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
เออ
ค่ะสองลูกเท่าไหร่คะ
45 บาท
จำนำไม่ได้ก็มาจำนานแลกกับผลไม้ได้ไหมเพชร
เอาหุ้น 80ก็ได้
70คะ
จำนำไม่ได้ก็มาแลกกับผลไม้
เออ โอเคเดี๋ยวเราจ่ายของแล้วเดี๋ยวเราไปเอาหนอนแล้วกลับแล้วเนาะ
ได้
อ๋อเป็นพระที่ตุ๊เจ้าเขาฝากขาย
อันนี้ พระคุม อันนี้พระรอบ
นี่
อันนี้พระรอบนะ
พระรอด
อันนี้อะไรไม่รู้นะนี่ หมูนี่ไม่รู้พระเท่าก็จำไม่ได้
อะไรไม่รู้
ไปดูโอ้คุณตาก็ขายหน่อด้วยนะ
ทีนี้พระเท่าเก่า
คือลูกร้านน่ะมีหน่อหมดเลยนะคะ
เท่าเก่าอยู่ที่นี่เนาะ
อะโวคาโดเขาก็ปลูกเยอะ
อะไร
เอ๊ะจะเป็นแตงกวานะคะไม่ใช่แตงดอยแต่ถ้าเป็นแตงดอยที่พีชซื้อเมื่อกี้นะคะ
เก่า
ดูโห
มาก
เยอะมากเยอะมากเนาะคือเขาหามาจากไหนไม่รู้แต่ว่ารู้เยอะมาก
พวกเขาไม่ได้อยู่คู่นี้นี่ ขายหมดแล้วหมดนี่นะ
คุณตาหน่อนี่เขาไปหาที่ไหนเหรอคะ
เพราะถ้าว่าถ้าไม่อยู่โควิดนี่จะขายหมด
ฮะ
<chuckles> หน่อนี่เขาไปเอาที่ไหนอะคะ
ไปเอาป่าค่ะ
ไปเอาในป่าเยอะมาก
บาคู่ก็ปูเอา
อ๋อถึงว่าเยอะมาก
บาคู่ก็ปูเอาบาคู่ก็ไปเอาป่า
อ๋อถึงว่า
ที่ครู ไม่สนใจปูก็ไปเอาป่า
ค่ะ อ๋อ
ถ้าคนที่สนใจปูนี่ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วเอาใกล้ๆนี่
อ๋อ
อันนี้
อันนี้เป็นงาขาวหรือเปล่า
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะงาน
50 บาท
50 บาทหมดเลย
50 บาท
อันนี้งาดำอันนี้งาขี้มอด
งาดำงาขาว งาขี้ม่อน
ถั่วดำ
ยังไม่ได้คั่วใช่ไหมคะ
ไม่ได้คั่วถ้าคั่วไว้นะมันจะเสียไม่มีคน
อืม
อ๋อ
ถ้ามันเสียแล้วก็
แล้วน่าจะเอาไปทำอะไรถ้าเป็นงาขาวไปทำอะไรกินอ่ะ
ฟอร์มแหละ
คั่วกิน
อ๋อ
ถุง50
ถุงใหญ่ไหมถุงใหญ่
อันนี้คั่ว ตุ๊กกล้วยเหรอ ไอเลนแย่
อืม
ไฟแรงไม่ได้
ไฟแรงก็ไม่ได้ไหม้
ไฟแรงน่าจะกินไม่ได้ละ
ต้องคั่วไฟอ่อนค่ะ
ไม่
ถ้าไฟแรงนี่ธรรมดาไม่หนูกลับมาคืนนะ
โอ้ฝนจะตกแล้วนะคะ แต่บรรยากาศดีนะคะ
โน อันนี้มันแล้ว
เฟซได้ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงหน้าฝน
ไฟแดงไฟ
ไฟแดง
ถ้า
เยอะโลก
ไฟดำไม่รับรอง
โคเมอร์นี่ใช้ไอ้เนี่ย
<chuckles> ค่ะ
ใช้ เก็บเนาะ
คุณลุง
ไฟมันกวยมัน
ค่ะ
งาขาวงาขาวนี่ภาษาคุณลุงเรียกว่าอะไรคะ
ชุ่มช่วยเลย งา
งาเอาก็เรียกงาเหมือนกัน
งาเฟ่เว
งาแพร่เวงาขาว
งาดาดานี่ก็งาไหนเว
ไฟวี
งาหน้าเว
เอ
นาแพร่เวงาขาว
ไออาราคาโดชิ
คาโลชิ
เอชื่อว่าอาเพบุเอ
แอเพรด้วย
เอ
สำเนียงเป๊ะทุกอันเลยอะพี่อะ
อาเพบุเอ
แอเพรเว
อืม
เรียกสำเนียงหนูได้ไหมคะเนี่ย
อืมอืม
<laughs>
ต่อจากนี้ไปจะได้จำไว้
เอาต่อจากนี้ไปจะได้จำไว้ <laughs> ค่ะ ฝนตกแล้วนะคะ พี่ต้องรีบไปเอาหน่อไม้ของพี่ก่อน ระวังนะนะข้างใน
ได้เลยครับ ตามสบายครับ
<laughs>
จะเอาเพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับ
เอาอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเอาอะไรเพิ่มเติมอีกไหมพี่เขาถาม เอาหน่อนี่อะไรนะพี่
วาโกครับ
ฮะ
วาเกาะ
วากอใช่ไหม
อ๋อใช่
วากอ
วาโกมีสองแบบเขาเรียก
วาจอ
วาโก
วาจอ
ใช่
วาจอ
แล้วก็วาเกาะ
วากอ
ใช่
อะไรนะ
อาแพ
เอา วันนี้ได้ของเต็มไม้เต็มมือนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะโอ้หน่อไม้เยอะมากพี่ปลูกเองหรือว่าไปหามาพี่
อันนี้หามาเองครับเมื่อเช้า
อ๋อ หามาเอง
เอาไว้ให้แฟนครับไปตลาดครับ
อ๋อมาหา
จะไปไหวไหมคะเนี่ย
อ๋อ
อะไรครับ
ไปป่าไหวไหม
ไปทุกวันเลยครับ
<laughs> ดูเซล
ไปทุกเช้าเลยครับ
ไปทุกเช้าถึงขึ้นดอยตลอดใช่ไหมคะพี่เพื่อไปหาหน่อนะคะเนี่ยผู้ชาย
ใช่
ขนาดขึ้นดอยนะเนี่ยถ้าไม่ขึ้นดอย
มูเซอร์เขาขยันนะ <laughs> เซลพี่เขา ค่ะแล้วก็พี่ได้ของเยอะแยะนะโอ๊ยไม่อยากจะโชว์ความแข็งแรงด้วยว่าถือของได้เยอะขนาดนี้ <laughs> วันนี้พี่จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่เล่นเน็ตไหมคะ
อ่าไม่เร่งครับ
เอาไม่เล่นนะคะเอาเสียดายไม่ได้กดติดตาม
ไป เร่งครับ
เอาแฟนพี่เล่นนะคะ ให้แฟนพี่ติดตามช่องหนูได้ไหม
ครับ เดี๋ยวบอกให้มือถืออยู่กับเขาครับ
อ๋อโอเคค่ะ <laughs> ฝากติดตามลูกพีช Channel ด้วยนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ได้เลยขอบคุณครับ
เอาได้เลย <laughs> ค่ะงั้นวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวย